เพื่อนๆครับ มีใครจำผู้หญิงด้านบนนี้ได้ไหมค
กิ้ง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 ความตกใจหยุด
รับ แกเป็นเจ้าของตำนานวลีฮิตส้มหยุดในตำนานนะครับ เอ่อ แกชื่อสิตางบัวทอง หรือใครๆก็เรียกแกว่าแม่สิตาง ซึ่งชาวเน็ตก็จะรู้จักกันดีนะครับ เพราะจะจะมีคลิปมากมายที่แกทำ แล้วก็ชาวเน็ตก็จะเอามา cover นะครับ จนแกโด่งดังมาก ล่าสุดนะครับ แกได้มีประเด็นนะครับ แกได้เปิดใจกับคุณพุทธอภิวรรณ เผยชีวิตตัวเองสุดรันทด ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่มีญาติ ไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีรายได้เกินเจ็ดหลัก ตอนนี้แกไม่เหลืออะไรเลย แกต้องไปอาศัยอยู่วัด กินข้าววัด ซึ่งในขณะที่แกกำลัง เอ่อ เปิดใจกับคุณพุทธ อยู่ๆ แกก็ร่ำไห้ออกมานะครับ อย่างหนัก แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง แต่ประมาณจับใจความได้ แกก็บอกว่ากลัว กลัวต้องอยู่ใกล้พระตลอด แต่กลัวในที่นี้ไม่รู้กลัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูคลิปนะครับ
ตอนนี้สิตางคนที่สิตางไว้ใจที่สุดในชีวิตคือใครครับสิตางตอบผมได้ไหมคนไว้ใจที่สุดมีไหม
ฉันกลัวไปหมดเลยอะเธอ จะต้องอยู่ใกล้ๆพระจะไปกล้าไปเช่าบ้านแล้วด้วย
อืม
ฉันเป็นคนหลวงพ่อคุยกันบ่อยฉันไม่ตอนแรก แล้วฉันจะทำอะไรตัวเองจะต้องถามลุงหมาก่อนนะ มันทำร้ายฉันเยอะไปอะฉันเรา
อืม สิตางไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวนักข่าวจะดูให้เดี๋ยวนักข่าวช่องแปดจะดูให้
ฉันเธอจะไม่ไว้ใจใครจะห้ามไว้ใจกันวันน้องไปส่งน้ำหน้า
อืมไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้นักข่าวจะประสานกับเจ้าหน้าที่ให้นะสิตางนะวันนี้โตแล้ว
เออ ไม่เอาจะไม่ต้องการอะไรแล้วเออ
สิตางก็คือจะขออยู่กับน้องหมาถูกไหมที่เรารักตอนนี้
ฉันคืนหนังเรื่องตุ๊กตาของแม่ฉันอยากเล่นคืน คืนเรื่องเลี้ยงรุ่นไปด้วยของเดซี่ฉันไม่อยากเลยคือ มันเป็นเวรกรรมฉันเองอะฉัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันไม่ได้โง่นะฉันแค่รักพวกเขาเอง
เอา อ่า
คนที่ฉันคนที่ฉันรักหักหลังอะคุณฉันเราไม่ถูกฉันเอาลูกหมาขึ้นรถคนขับรถก็จะไปขโมยรถที่ร้านลุงโทนี่ฉันเตลิดเปิดเปิง
ครับ นี่นะครับ ก็ ก็ดูแล้วก็เป็น ก็แอบเป็นห่วงนะ ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร เอ่อ เพื่อนๆคิดว่าไงครับ?